สวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับวันนี้เราจะมาทำ กับข้าวศูนย์บาทกันนะครับ ก็ของทุกอย่างก็มีอยู่ในบ้านครับไม่ต้องซื้อจากตลาดเลยครับ ตอนแรกเราก็ต้องไปเอาปลาก่อนครับเราจะทำแกงปลาใส่ มะละกอนะครับปลาดุกสวัสดีครับแม่บ้าน ครับ เราไปตักปลากันเลยครับปลาเราก็เลี้ยงเองนะครับ <coughs> ไม่ต้องซื้อนะครับ ปลาเรามีเต็มบ่อนะครับ ครับตัวใหญ่ๆนะครับ เอาตัวใหญ่แบบนี้เหรอแม่บ้าน เอาตัวเดียวก็พอนะครับ <laughs> เพราะกินสองคนครับ โอเคครับได้ปลาแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้โห โอเคครับไปเราไปทำปลากัน โอเค ครับเรามาสอยมะละกอกันครับมะละกอก็ปลูกที่บ้านนะครับ ดกมากเลยครับ โอ้ดูดิครับ นี่ครับ เต็มต้นเลยครับ แม่บ้านสอยดีๆหน่อยครับ อาหารศูนย์บาทเรานะครับวันนี้ นี่ครับ ได้มาหนึ่งลูกครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านไปปอกเลยนะครับ ครับเราก็ ให้แม่บ้านมาปอกมะละกอเลยครับ ครับ มะละกอก็ศูนย์บาทครับ ปลาเราก็ศูนย์บาท อันนี้เราทำกับข้าวศูนย์บาทนะครับ แกงปลาดุกใส่มะละกอนะครับ
เก็บพริกก่อน
ฮะ
เก็บพริกก่อน
อ่าเดี๋ยวก็เก็บ ครับแม่บ้านของเรา โอเคครับเดี๋ยวให้แม่บ้านปอกมะละกอไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเก็บพริกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสวน ค่อนข้างรกหน่อยครับสวนผัก เดี๋ยวเรามาเก็บพริกกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพริก พริกหนุ่มนะครับพริกเขาเรียกพริกอะไรอะพริกแด้นะครับ เราเก็บกันเลยครับ ก็เก็บ เก็บพอประมาณนะครับ เพื่อเอาไปทำกินครับพริกก็ปลูกเองครับ ศูนย์บาทครับวันนี้ สดสดสวยๆเลยครับ ไม่ต้องซื้อครับ โอเคแค่นี้พอครับเดี๋ยวเผ็ดเกินครับ ไปเราไปทำกับข้าวกันเลยครับ ครับแม่บ้านก็สับมะละกอครับ สับประมาณนี้ครับ
หยาบหยาบ
สับหยาบๆไม่ต้องสับ ละเอียดเหมือนตำส้มตำนะครับ แบบนั้น มันจะเละครับ ก็สับซอยประมาณนี้ครับ ครับให้แม่บ้านสับไปก่อนนะครับ ครับก็มาดูแม่บ้านตำน้ำพริกนะครับ กับน้ำพริกแกงนะครับ มีอะไรบ้างครับแม่บ้าน
ใส่ ขมิ้นนะคะพริกแล้วก็กระเทียม หอมแดง ปลาร้ากะปิ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ
ก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องทำกับข้าวเท่าไหร่เรื่องเครื่องปรุงนี้ต้องให้แม่บ้านเป็นคนอธิบายนะครับ นี่ครับปลาของเราทำเสร็จแล้วครับโอ้ยสั่นสั่นสั่น ครับ หนึ่งตัวก็พอกินนะครับพอกินกันสองคนอันนี้ก็จะเป็น มะละกอสับนะครับ ให้แม่บ้านตำน้ำพริกก่อนครับ ครับแม่บ้านก็ ตำน้ำพริก ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอ้ได้กลิ่นน้ำพริกก็หอมมาแล้วครับ ครับแล้วก็เอาไปใส่ หม้อกำลังเดือดๆแล้วครับ น้ำเดือดๆนะครับก็เอาน้ำพริกลงไปนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย ทางเหนือเรียกน้ำล้างครกนะครับ ความอร่อยก็อยู่ที่นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับก็รอ ให้น้ำเดือดอีกรอบครับแล้วก็จะเอา เอาอะไรใส่ก่อนครับแม่บ้าน
เอามะละกอ
ก็เอามะละกอลงเลยครับ มะละกอลงไปเลย ปลาเราจะใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยวรอมะละกอเดือด สักนิดนึงให้น้ำมันเดือดแล้วก็ เอาปลาใส่
ถ้าเอาปลาใส่ก่อนเดี๋ยวปลาจะเละ
ใส่ มะเขือเทศลงไปนะครับ
เพิ่มสีสัน
เพิ่มสีสัน ก็ แกงส้มก็ต้องมีมะนาวนะครับ มะนาวลงไปโอ้เปรี้ยวปากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วค่อยเอาปลาใส่นะครับ
อะ
ครับน้ำก็เดือดแล้วครับ แล้วก็เอาปลาใส่เลยครับ
โอ้โห ปลามีไข่ด้วยค่ะ น่ากินมากเลย
โอ้เสียงฟ้าร้องครับ พายุเข้า
ตอนเอาปลาลงนี่ไม่ต้องคนนะคะ ไม่ต้องกด กด กด กดลงนิดหน่อย ให้น้ำมันท่วมปลานิดหน่อย ถ้าเราคนมันจะคาวค่ะ
หอม โอเค แล้วก็ใส่
เพิ่มผงนัวนิดหน่อย
โอเค แล้วก็รอปลาสุกครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวเราก็มานั่งกินกันครับ ครับ แกงก็สุกแล้วครับ หอมมาเลยครับ ปิดได้ ปิดแก๊สได้แล้วครับในบ้าน ครับ ตักเลยครับ กับข้าวศูนย์บาทครับ แกงปลาดุก ใส่มะละกอ
ปลาสดๆจากบ่อ
ปลาสดๆจากบ่อเลี้ยงเองครับ มะละกอก็ฟรี ปลาก็ฟรี ของทุกอย่างฟรีหมดครับ ศูนย์บาทครับวันนี้ ครับ น่ากินมากเลยครับ โอเคครับ ให้แม่บ้านตักไปกินกันครับ ครับ กลิ่นหอมแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแกงอ่อมนะครับ กับข้าวที่เหลือในตู้เย็นก็มาอุ่นนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ กินร้อนๆ อร่อยอร่อยนี่ครับ ชิมดูก่อนครับ ชิมน้ำก่อน อืม ใช้ได้ครับ ฝีมือแม่บ้านใช้ได้ครับ อืม สุดยอดครับ อาหารศูนย์บาท กับข้าวศูนย์บาทครับวันนี้ ชิมเนื้อปลาครับ เนื้อปลาเลี้ยงเอง ลองชิมดูครับว่าอร่อยไหม ชิมกันครับ อืม เป็นไงบ้างครับ แม่บ้าน
อร่อยอะค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ทำเองก็ต้องอร่อยเป็นธรรมดา
ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวที่ตลาด
อืม เนื้อปลาหวานอร่อยมากเลยครับ อืม รอบหน้าต้องมี เมนูปิ้งแล้วครับ ปิ้งปลาดุก
เอาไปตำน้ำพริกก็ได้
อืม ครับอีกคำครับ
หลน เมนูลาบเมนูหลนก็อร่อย
อืม ชิมแกงอ่อมดูครับ <coughs> แกงอ่อมน้ำไม่มีครับ น้ำแห้งหมด อืม
ไข่ปลา อืม กินอ่ะ
ปลาไข่เนาะครับ ชิมไข่ปลากันดูครับ อืม อืมสุดยอดครับ <coughs> ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวต่อก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ น่าจะ เป็นแนวทาง สำหรับ คนที่ชอบ ทำเกษตรกร ชอบเลี้ยงปลา อะไรจำพวกนี้ครับ ปลูกผักในบ้านนะครับ เราสามารถหา สิ่งต่างๆรอบบ้านมาทำกับข้าวศูนย์บาทได้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ